สวัสดีครับผมโอ๊ตสายกินชิวๆวันนี้เราจะมากินสาหร่ายพวงองุ่นกันนะครับ นี่ครับ โอเคมาเริ่มกินกันเลยครับ แบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ เราไม่มีไอ้นั้นเราไม่มีไมค์นะครับ อร่อยนะครับ น้ำจิ้มแซ่บ
ฮะ
อืมอร่อย เผ็ด มะ ลองแบบ ลองแบบไม่จิ้มนะครับ จริงๆครับผมตอนแบบเค็มตอนน่ะล้างน้ำตอนแรกนะครับ แบบมันจะเค็มมาก แต่พอล้างน้ำจะเจ็ดแปดเอ้ยไม่ใช่สี่ห้าน้ำครับ มันก็จะไม่เค็มเลยครับ ครับ กินกันต่อ เผ็ดมาก อืมใกล้หมดแล้วทุกคน คำสุดท้ายครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ การกินสาหร่ายพวงองุ่นนี่ครับ เผ็ดมากเลยครับน้ำจิ้มก็อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ